สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัชพาทัวร์วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทุกคนหลั่งไหลกันมา มากมายครับ ดูรถก็รู้ครับรถนี้ดูคร่าวๆจำนวนรถนี้น่าจะถึง1,000 คันนะครับ แต่แดดร้อนนะครับ แดดร้อนมาก ร้อนเปรี้ยงเลยครับดู แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมความสวยงามด้านในนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ มอไซค์ก็ เยอะครับบิ๊กไบค์ แต่รถยนต์นี่เยอะจริงๆดูครับ คนก็ยังทยอยมากันอยู่นะครับ มากันเรื่อยๆครับมาน่าจะถึงเต็มลานกันเลย ดูครับคนเยอะ เยอะไม่เยอะไม่รู้ดูเอาเองครับ และสถานที่นี้ก็คือวัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำหรับสายมูที่คนหลั่งไหลกันมานะครับแห่แหนกันมาเลยครับวัดนี้เขามีอยู่สอง
ท่านที่มาใหม่นะคะเชิญเลยนะคะจุดนี้เป็นจุดขอพรจุดแรกนะคะไหว้ขอพรจุดแรกให้เรียบร้อยกันก่อนนะคะ
แบ่งเป็นสองโซนนะครับผมมาโซนแรกนี้ก่อนเลยคือ เหมือนเป็น คล้ายๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับอุทยานพญานาคนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วครับ
ก่อนที่เราจะเดินรอดบ่วงเข้าไปด้านในนะคะ
เมื่อกี้อ่านไว้แล้วยังจำไม่ได้เลยครับนี่
ทูบเลขทูบไหว้บายศรีสู่ด้านนี้นะคะ
ชื่อเรียกยากนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ มีรถแต่คล้ายๆว่าเป็นอุทยานพญานาคนะครับ
บายศรีเมตตากำลังศรัทธา 60 100นะคะ
มีร่มไว้บริการนะครับร่มฟรี โอ้แต่คนเยอะจริงๆ คนถ่ายรูปก็ ถ่ายรูปกันเยอะนะครับเพราะ
ท่านที่มาใหม่นะคะเชิญเลยค่ะจุดนี้เป็นจุดขอพรจุดแรกนะคะก่อนที่ท่านจะเดินรอดบ่วงเข้าไปขอพรในจุดที่ 2และจุดที่3ด้านในนะคะ
ดูทูบที่กระถาง แน่นนะ ไม่มีที่ปักเลยครับทูบนี่ แน่น ทุกกระถางเลยทูบ
ไหว้ขอพรจุดแรกนี้ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะพุทธบูชาพ่อปู่แม่ย่าเป็นบายศรีพญานาคนะคะบายศรีพญานาคจะมีการกำลังศรัทธาปี 60ปี
นี่เป็นศาลน่าจะเป็นศาลนะศาลของ
100 เลือกได้เลยจ้า
ปู่พญานาค นาคาธิบดีศรีสุทโธนะครับ เป็น พานไหว้ พญานาค โอ้โห วันทูบนี่ เข้าตาเลย น่ารักมาก โอ้โหคนเยอะจริงๆครับคือหลบกล้องไม่ได้ครับถ้าถ่ายติดหน้าใครไปนี่ต้อง กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าถือโทษโกรธเคืองกันเลยครับโอ้โห หลบไม่ไหวจริงๆครับเยอะจัดคนครับ
ถ่ายไม่ทันโดนแซง
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็น ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านหรือว่าเรียกงูกินหางเขาเรียก อะไรครับผมเรียกไม่ถูก เขาเรียกว่าอะไร เป็น บ่วงนาคราชเลยครับ
ก็มืดแต่มันเห็นมืดมันมืดเพราะอะไร
ยังสร้างไม่เสร็จนะกำลังสร้างอยู่แต่ข้างล่างนี่ก็ น่าจะเป็น แบบ
เหมือนกัน
แอบร่มไว้เกะกะเขา
น่าจะเตรียมไว้ใส่น้ำนะเนี่ย ใช่ครับน่าจะเตรียมไว้ใส่น้ำ เป็นสะพานยาวนะครับ โอ้โหยาวมากถ้าสร้างเสร็จ คงสวยงามมากครับโอ้โห ยาวจริงเนี่ย เนี่ย ยังสร้างไม่เสร็จนะ แต่ยังนะ แน่นอนครับแต่ข้างล่างนี้ถ้าสร้างเสร็จนี้ต้องเป็นสระน้ำแน่นอน ก็ เทปูนเสร็จสร้างเสร็จก็ต้องเอาน้ำใส่ ร่มที่เขาไม่ได้เตรียมมานะครับบางคนก็เพราะว่ามีร่มบริการฟรีนะ
โยนแบงค์เลย
โดนแบงค์
โยนเหรียญครับ ขอใช้โยนเหรียญ ลงบาทนะครับ แต่แบงค์ถ้าใครใช้แบงค์โยนไปไม่น่าจะถึงนะผมดูแล้ว ใช้เหรียญครับ เหรียญลงแบงค์ล่างเยอะเดี๋ยวผม ลองดูบ้างครับ ว่าจะแม่นหรือเปล่า ลองเหรียญเดียวก็รู้นะครับว่าเราจะมีดวงมีบุญหรือว่า ลองดูครับ เขาผมมีโชคมีลาภในงวดนี้16 พฤษภาคมขอให้ลงเลยนะครับ โอ้แน่นอนครับ เป็นไงครับ ไม่ลงนะครับ แต่ก็อยู่บนตักพระแต่ผมว่าน่าจะมีดวงเหมือนกันนะ เพราะไม่หล่นลงไปด้านล่าง พญานาค เจ็ดเศียร สาธุครับ
นี่มา เอานี่ จะพาตัวไหน
รอบนี้ เดือดร้อนจริง เหรียญที่ด้านล่างที่เขาโยนมานี่ก็จะ ตกมีผ้าสแลน รองไว้นะครับ เดินไปต่อครับจุดหมายยังไม่ถึงนะเนี่ย แล้วที่วัดนี้เป็นแบ่งเป็นสองโซนนะครับโซนนี้เป็นเหมือนโซนอุทยานพญานาคนะครับบ่วงนาคราช น่าจะ58บ่วงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นวัดที่ เนื้อที่เยอะมากครับ เฉพาะลานจอดรถนี่ หลายสิบไร่ ยังแน่นเลยครับ แต่ถ้าใครจอดไกลอยู่ตรงเส้นถนนเขาก็หรือวัดฝั่งตรงข้ามมี เขามีรถบริการนะครับรถฟรี แต่ตอนนี้เราก็ได้มาถึงปลายทางจุดหมายแล้วนะครับ สิ้นสุดบ่วงนาคราช ก็จะเป็นเหมือน พระยืนแล้วก็มี แล้วก็มีพญานาคครับพญานาคที่นี่แลดู หน้าตาเขาแล แปลกๆหรือเปล่าครับหรือผมรู้สึกไปเองครับ และเขาก้มหน้านะครับนี่ และยิ้มยิ้มเหมือนมีความสุข ยังไงบอกไม่ถูกครับ พญานาค ก็ดูงดงามครับดูแปลกตาไปอีกอย่างหนึ่งครับแต่ว่าเหมือนมีความสุขครับ เหมือนจะก้มหน้ายิ้มยิ้มเขินๆให้อายนะครับโอ้ ถือว่างดงามมากครับ โอ้โหองค์นี้น่าเกรงขามมาก สวยสดงดงามครับรูปร่าง น่าเกรงขามจริง
กินน้ำพริกข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริก
พระนี่คล้ายๆแบบ เป็น พระจีนยังไงไม่รู้ครับเนี่ย
ให้ตังค์ให้ตังค์ 4,000
เหมือนพระจีนนะครับ
แบงค์ร้อย มีมาเรื่อยๆค่ะนี่ก็เต็มแล้วโน่นมาอีกแล้วค่ะรถ ใช่ค่ะ แต่วันนี้คนมาเยอะจริงๆนะ ค่ะใช่วันพระใหญ่คนก็มาทำบุญนะคะแล้วก็มีเวียนเทียนด้วยนะคะ
ตรง
สาธุค่ะ
อะไรต้นทางที่ผมเดินเข้ามาครับ
ของโลก
ตรงบ่วงพญานาคทางเข้านะครับดู แล้วก็ปลายทางมองไปครับโอ้โหสุดลูกหูลูกตา ไกลจริงครับ น่าจะหลายร้อยเมตรอยู่ครับ
หรือถ้าใครจะเป็นบุญนักบาทไม่ใช่สินักปกนะคะนักปกก็ได้นะคะ นี่ไม่ลอกไม่ดำ สแกนได้สแกนได้นี่ค่ะ สแกนได้
นี่เป็น เปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดขุมทรัพย์เลื่อนยศ
คันสีเขียวมาแล้วนะคะ
เลื่อนตำแหน่งนะครับ ผูกผ้าวนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ห้องน้ำตรงตอนนี้เป็นห้องน้ำชั่วคราวอยู่นะคะเป็นห้องน้ำสังกะสีที่เข้าได้นะ
ใช้ วนรอบ3 รอบหรือเปล่าครับ
ค่ะเข้าได้ค่ะ
เขาไม่ได้บอกทั้งกี่รอบ เขาวนกันลองวน
สาม อันนี้สอง
เขาวน3 รอบ
ที่แต่งไว้ค่ะหลวงปู่ศิลาท่านปลุกเสกให้ลงแก้วนะคะปลุกเสก3 วาระแล้วนะคะ
ข้างกำแพงนี่จะเป็น ยันนะ
วัตถุมงคลของวัดใหญ่ถ้าไม่ครบ3 วาระก็จะ
เป็นช่องแคบนะครับถ้าใครตัวใหญ่ก็เลยมากมา
ให้เช่าจำหน่ายนะคะให้เช่าบูชานะคะ200
เนี่ยยัน
บาท
3รอบ
คนละ100คนนะคะ
ยันภาษาบาลี
อันนี้ก็200อันนั้น299เป็นลูกแก้วพญานาคนะคะ ตั้งกับหลวงพระตั้งได้แต่ต้องตั้งตามของพระนะ มีเลขให้ด้วยนะ ก็เห็นตัวเลขแล้ว สะดุดตาใช่ไหมจะบอกว่าตรงกับทะเบียนรถตรงกับเลขที่บ้าน อ๋อ ตรงกับเมื่อกี้
วนได้ เดินได้
บูชาเลยถ้าตรงกับเมื่อกี้นะเลขอะไรเนาะไปดูแผงเล็กๆนะคะ แผงเล็กๆอาจจะมีรางวัลใหญ่ให้ แผงแม่เองใครจะเหมาก็ได้นะ ค่ะ อันนี้เป็น
เสร็จแล้วเนี่ย
บ่งนะกระบะ
โอ้หมวกบ่วงหน้าครับบาท
ไปเลี่ยมและแขวนคออันนี้สองเสียง
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับ
เลี่ยมและแขวนคอ นะ นี่เจ้าหน้าที่ก็จะเลี่ยมอยู่นะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะครับว่าตกแอ่ง
สาธุนะคะขอให้โชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงนะ
ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโซนพวก
แม่ฝากแผงเล็กๆด้วยนะ
เป็นของบูชานะครับ ของบูชากราบไหว้นะครับ ใครที่จะนำไปบูชากราบไหว้ก็มา เช่าซื้อหากันได้ที่โซนตรงนี้เลยนะครับ มีหลายอย่างครับมีหลายชนิดให้เรา
บ่วงนาคราช
เลือกว่าเราต้องการจะบูชา อันไหนนะครับ โอ้โหเยอะไปหมดเลือกไม่ถูกครับ มันเยอะ เยอะมากครับโอ้โหนี่บ่วงคณะบ่วงนักคราชนะครับ
บ่วงนาคราชเนี่ย
ใครชอบไหนก็ เช่าบูชาซื้อหากันได้ครับ
แก้วพญานาค
เดี๋ยวเรามาโซน ด้านในวัดกันบ้างครับนี่จะเป็นรถรับส่งนะครับที่ผมมา รถรับส่งฟรีนะครับ นี่ด้านในวัด โหตรงนู้นก็เยอะคนนี้ก็แลตรงนี้ก็แลคนเยอะนะครับวันนี้ โอ้ องค์นี้น่าจะ เป็นหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ หลวงพ่อโตพรหมรังสีนะครับ หรือสมเด็จโต งดงามครับ นี่จะเป็น โบสถ์ เส้นทางบันไดสู่ บันไดเงินบันไดทองเนี่ย จะได้มารอรับ เส้นทางสู่ บันไดแก้ว เส้นทางสู่ไปสู่บันไดแก้วนะครับ
มั่งมีสีสุข
คนเยอะจริงๆมีเวียนเทียนกันด้วยนะครับที่นี่ สีเงินเยอะ โบสถ์สแตนเลสหรือว่าโบสถ์อะไรครับ
ไม่พระไตรบูชาตามกำลังศรัทธาโยมที่จะเข้าโบสถ์โยมใส่หมวกมาโยมก็ถอดด้วยนะ
ถ้าใครใส่หมวกมาห้ามเข้าโบสถ์นะครับ
ลูกนี้ลูกแรกลูกเอกเอกศาสตร์ อันนี้ลูกเอก ลูกละหนึ่งแผ่น แล้วก็ปิดเหมือนเราเรียนเทียนนั่นแหละ บูชาพระไตรได้ตามกำลัง
ศรัทธานะโยมที่มาใหม่ลงไปเลี้ยวขวาเหมือนเราลง เราลงจากโบสถ์เนี่ยเราเลี้ยวขวาไป เราก็จะติดธงเก้าลูก เวลามีงานโยมไม่ว่างโยมก็ ถือว่าโยมได้บุญแล้ว งานปิดทองฝังลูกนิมิตก็ประมาณปลายปี เดือนธันวาพ่อจะ เรายังไม่ได้กำหนดวันที่มา สาธุสาธุโยมที่มาไหว้หลวงพ่อใจดี กลับไปก็ขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขนะคุณหลวงพ่อนะ สาธุสาธุขอให้โยมโชคดีจ้า ที่โยมมีศรัทธา และนำมาซึ่งการมาไหว้หลวงพ่อใจดีพระประธานในโบสถ์ มาทำบุญที่วัดดอนใหญ่ กลับไปก็ให้โชคดี สี่ลูกละ1 แผ่น แล้วลงมาชั้นสองหลวงพ่อจะพระไตร บูชาพระไตรพระไตรบูชานี้โยมที่มาใหม่ บูชาพระไตรโยมก็ใส่ตู้ก็ใส่พระไตรใส่พระไตรโยมก็ใส่เลย บูชาพระไตร โยมก็ทำสิ่งทั้งปวงจากในปีนี้ มีทองมาไปเรื่อยเลย
พี่น้องจ๋าพี่น้องฟังเสียงระฆังหลวงพ่อดังว่า โบสถ์เขาตัวนี้พระเมตตานำโยมกับพี่น้องที่มาทำบุญกัน
บูชาพระไตรถวายหลวงพ่อได้ตามกำลังศรัทธา หลวงพ่อใจดีพระประธานในพระอุโบสถเงินอุทุมทองโยมบูชาพระไตรเข้ามาบูชาขอพรจากหลวงพ่อ ขอบารมีหลวงพ่อคุ้มครองขอโชคขออะไรก็ว่าไป
แหวน หลวงพ่อเงิน
ขึ้นมาบูชาพระไตรตามกำลังศรัทธาโยม
เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อ
พระไตรวัดไม่ได้ตั้งราคา
เกจิ หลายองค์
โยมศรัทธาเท่าไหร่โยมใส่ตู้ แล้วยกพระไตรเข้ามา โยมศรัทธาเท่าไหร่โยมใส่ตู้ แล้วยกพระไตรเข้ามา
ที่วัดดอนใหญ่นี้เขามีการเจิมมือด้วยนะครับ การเจิมมือที่วัดดอนใหญ่นี้ต้อง ถึงก็ต้อง หยิบบัตรคิวนะครับจองคิวกันเลย ผมคนเยอะจริงๆครับที่นี่มีเจิมมือ
เข้าที่อย่างนี้ คิวเจิม71ถึง80ครับ
โอ้มีต่อคิวเจิมมือนะครับกับมีบัตรคิว
71ถึง 80 ครับ
ไม่ต้องถอด นะไม่ต้องถอดจะเอาหูนี้ไม่ลอกไม่ดำผู้ใหญ่ประกันตลอดชีวิต เพราะว่ามีมากกว่าหมด 39% นี้
เจิมมือนะครับ แต่ว่าต้อง
นะแท้นะ แล้วก็ร้องเพชรแต่ว่าไม่ใช่เพชรแท้นะเป็นเพชรรัสเซียแต่ว่าเพชรมีคุณภาพนะ
มีรับบัตรคิวนะครับเพราะคนเยอะมาก สำหรับวันนี้ผมก็มีเลขธูปมาฝากทุกคนนะครับบอกได้เลยว่าเด็ดจริงๆครับเลขธูป
ดูนะ
แต่ว่าต้องดูว่าใครตาดีได้
ไม่ได้โชคดี
ตาร้ายเสียนะครับ
เอาเลขไหนเลข
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเลขอะไร
นะ ไปด้วย เอาไปด้วย
นี่เป็นสถานที่
เอาไปด้วย
แบบ
น้ำตาเราผู้มาที่ใจคือว่าโอ้
ที่นี่พญานาค แต่เขามีรถรับส่งครับห่างไกลมาก
มาเลยเรียกที่โส
แบบจำลอง และนี่ก็คือเลขธูปที่ผมเอามาฝากทุกคนนะครับบอกได้เลยครับเป็นเลขเด็ดจริงๆครับนี่สุวรรณก็มีให้ไหว้กันนะครับ
ในหน้าของนี้ โดยที่สาวที่ได้สนใจจะมีความโชคดีเรียกโชคดีมากเหมือนที่ของราชการมาตรฐานที่สิ่งต่างๆจะประสบความสำเร็จความโชคดีบารมีผู้มหาธิบาบารมีพ่อหลวงพ่อพระจันทร์พระจันใจบารมีพ่อปู่และไหนหลวงพ่อที่พ่อเจดีย์บารมีที่ท้าวเวสสุวรรณจะช่วยสวดด้วยบาดาลความสนใจกำไรมากกว่าคนของพี่สาวจงมีความสุขความเจริญมาสมัครที่สุขโลกใหม่กำลังงานใจขอให้ความรู้ความศาสนามีเมตตามหานิยมแก้วกล้าต่อไปร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยใหญ่เป็นสีใหญ่ในอนาคตอันใกล้
นี่ก็เป็น ธูปเลข ขอโชคขอ ลาภเปิดโชคเปิดลาภกับองค์ท้าวเวสสุวรรณวัดดอนใหญ่ องค์สีทองแล้วมี
ดีใจมากเลย
องค์สีทองตรงกลางแล้วก็เป็น
ดีใจมากเลยอ่ะ
มีองค์เงิน
200พอ
องค์สีเงิน
ต้นทุนเป็นพันบอกได้เลยหลวงพ่อเมตตากระโดวัน
ข้างซ้ายขวา
วิสาขะ จะเอาไม่เอามาเอามาต่อมานี่
แล้วมีองค์นั่งอยู่ องค์นั่งมีชี้นิ้วและมีผ้าแดงผูก
ไปสแกน ช่วยนะช่วยกันนะสแกนนะ อยากจะดูความเหมาะสม นี่เอา
ไหว้ก็จะเป็นพวกกล้วยกับดอกไม้แดงนะไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็น้ำแดง
ได้ ดู ผู้ใหญ่จะเป็นคนหยิบให้นะแต่ว่าจะให้เราแบบ สบายๆนะไม่ต้องหยิบเองอย่าให้ผู้ใหญ่หยิบให้จะดูความเหมาะสมให้ด้วยนะ
เยอะมาก
นี่
ที่นี่เขาก็มี ตลาดด้วยนะครับ แม่ค้า ของขายก็มีเยอะอยู่นะครับ ไก่ย่าง ปลาสลิดด้วย นะก็ มีเลี้ยงนมให้ปลาคาร์ฟคงไม่ใช่อาหารนะอาหารไม่ใช่นมไอ้คุณนมก็จะเป็นอาหาร แล้วก็
นั่งดูนั่งโอ้
ไปดูเต่าด้วยกันครับเต่า โอ้ย เต่าเป็นร้อยตัวนี้
เต่าอ้ำอ้ำเห็นไหมลูก
จุดเลี้ยงเต่า
โอเคอ้ำไม่ให้
เขาว่าเต่าอายุยืนจริงหรือเปล่า แตงกวา ชอบยืนตัวสบายก็ ถอดรองเท้าครับ ถ่ายรูปกับน้ำตก วัดดอนใหญ่ คลอง8อำเภอลำลูกกานะครับ โอ้ครับตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็กนะ โอ้ จะไปออตรงน้ำตก โอ้ สวยมากครับครับสีสันนี่ แน่นอน มีสองฝั่ง
สำหรับวันนี้ครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ และสำหรับคลิปหน้าวันหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ปลานี่เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะทีนี้ มัน น่าจะ หลายร้อยตัวจนเป็นพันตัว